เรื่องอุทกดาบส รามบุตร ต่อมาพระผู้มีพระภาคได้ทรงดำริว่าเราจะพึงแสดงธรรมแก่ใครก่อนหนอใครจะรู้ทั่วถึงธรรมนี้ได้ฉับพลัน จึงทรงดำริต่อไปว่าอุทกดาบสรามบุตรนี้เป็นบัณฑิตฉลาดเฉียบแหลมมีปัญญามีธุลีในตาน้อยมานานถ้ากระไร เราจะพึงแสดงธรรมแก่อุทกดาบสรามบุตรก่อนเธอจะรู้ธรรมนี้ได้ฉับพลัน ลำดับนั้นเทวดาผู้ไม่ปรากฏกายมาทูลพระผู้มีพระภาคว่าพระองค์ผู้เจริญอุทกดาบสรามบุตรได้ทำกาละเมื่อวานนี้ แม้พระผู้มีพระภาคก็ได้เกิดญาณขึ้นว่าอุทกดาบสรามบุตรได้ ทำกาละเมื่อวานนี้ จึงทรงดำริว่าอุทกดาบสรามบุตรเป็นผู้มีความเสื่อมนานหนอเพราะถ้าเธอได้ฟังธรรมนี้ก็จะพึงรู้ได้ฉับพลัน ต่อมาพระผู้มีพระภาคได้ทรงดำริดังนี้ว่า เราจะพึงแสดงธรรมแก่ใครก่อนหนอใครจะรู้ธรรมนี้ได้ฉับพลัน จึงทรงดำริว่า ภิกษุปัญจวัคคีย์มีอุปการะแก่เรามากที่ได้เฝ้าปรนนิบัติเราผู้มุ่งหน้าบำเพ็ญเพียรมา ถ้ากาไร เราจะพึงแสดงธรรมแก่ภิกษุปัญจวัคคีย์ก่อน แล้วทรงดำริต่อไปว่า บัดนี้ภิกษุปัญจวัคคีย์อยู่ที่ไหนหนอ ก็ได้ทรงเห็นภิกษุปัญจวัคคีย์อยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เขตกรุงพาราณสีด้วยทิพยจักษุ อันบริสุทธิ์ล่วงจักษุมนุษย์ ครั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ ตำบลอุรุเวลาตามพระอัธยาศัยแล้วได้เสด็จจาริกไปทางกรุงพาราณสี